สวัสดีค่ะ วันนี้เราหยิบบทความหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากครูใหม่ iam.com มาคุยกันนะคะ ชื่อสุขภาพครู ทุนชีวิตที่ห้ามละเลย คือพออ่านเจอคำว่าทุนชีวิตเนี่ยสะดุ้งเลยค่ะ มันแบบเป็นคำที่ทรงพลังดีเนาะพอพูดถึงสุขภาพของคุณครู
ครับ ใช่เลยครับคำนี้มันสื่อความหมายได้ลึกซึ้งมาก
บทความนี้หัวใจหลักเลยก็คือ เขาเน้นย้ำเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพใจของคุณครู ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะ แต่มันส่งผลโดยตรงเลยทั้งคุณภาพชีวิต ประสิทธิภาพการสอน
ครับผม
แล้วก็แน่นอนไปถึงเด็กๆในห้องเรียนด้วย
อืม ใช่ครับ
แล้วเขาก็เจาะจงไปที่กลุ่มครูสาย Active Learning เป็นพิเศษด้วยนะคะ บอกว่ากลุ่มนี้อาจจะเหนื่อยง่ายกว่า หรือว่าเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพมากกว่า
อ๋อครับ เพราะรูปแบบการสอนเขาอาจจะต่างออกไป
ใช่ค่ะ ต้องใช้พลังเยอะ แต่ก็ไม่ได้มีแต่ปัญหาอย่างเดียวนะคะ คือบทความก็เสนอเสร็จวิธีปฏิบัติมาให้ด้วย เพื่อให้ครูดูแลตัวเองได้ดีขึ้น
อืม ครับ เป็นแนวทางปฏิบัติ
คำถามที่เราอยากจะมาคุยกันวันนี้ก็คือทำไมสุขภาพครูถึงสำคัญ ขนาดเป็นเหมือนทุนชีวิตที่เราละเลยไม่ได้เลย โอเค งั้นเรามาลองสำรวจเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นดีกว่าค่ะ
ครับผม การใช้คำว่าทุนชีวิตนี่ผมว่าตรงประเด็นมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันสะท้อนว่าสุขภาพที่ดีของครูเนี่ยทั้งกายและใจเลยนะ มันเหมือนเป็นต้นทุนหรือเป็นสินทรัพย์พื้นฐานเลยแหละครับ
ค่ะ
ที่จำเป็นมาก ๆ ต่อการทำงานให้มีประสิทธิภาพ
อืม
ถ้าทุนตรงนี้มันน้อยลงไป ไม่ว่าจะเหนื่อย เครียดหรือป่วยเนี่ย มันก็จะกระทบโดยตรงเลยกับความสามารถในการสอนการดูแลนักเรียน
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
หรือแม้แต่การคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ในห้องเรียนด้วยครับ
ฟังดู make sense มากเลยนะคะ พอนึกภาพคุณครูที่แบบหมดพลัง หรือรู้สึกไม่สบายใจเนี่ย มันก็คงยากจริง ๆ แหละ ที่จะสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่มันสนุกสนาน
ใช่ครับ
หรือกระตุ้นให้นักเรียนอยากเรียนรู้ ยิ่งถ้าเป็นครูสาย active learning ที่บทความพูดถึงเป็นพิเศษ น่าจะยิ่งเห็นภาพชัดเลยเนาะ
ใช่เลยครับ บทความชี้เห็นเลยว่า ครูสาย Active Learning เนี่ยไม่ใช่แค่ใช้พลังงานกายเยอะนะ ในการเตรียมสื่อจัดกิจกรรมหรือเคลื่อนไหวในห้องเรียน แต่ยังต้องใช้พลังงานทางอารมณ์ แล้วก็พลังสมองสูงมากด้วย
อืม ค่ะ
ในการออกแบบการเรียนรู้ที่ซับซ้อน จัดการชั้นเรียนที่มีชีวิตชีวา หรือการตอบสนองเด็กๆ ที่หลากหลาย
โห อันนี้ใช้พลังเยอะจริง
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละ มันดึงทุนชีวิตส่วนนี้ไปใช้เยอะกว่าปกติ ก็เลยทำให้เสี่ยงต่อภาวะหมดไฟ หรือปัญหาสุขภาพได้ง่ายกว่ากลุ่มอื่นครับ
ๆ งั้นก็หมายความว่าการที่คุณครูทุ่มเทมากๆ จนบางทีอาจจะลืมดูแลตัวเองไปเนี่ย ซึ่งสังคมอาจจะมองว่า อุ๊ยดีจังเลยครูทุ่มเท
ครับ
แต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีในระยะยาวเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
เหมือนค่อยๆสึกกร่อนทุนชีวิตของตัวเองไปเรื่อย
ถูกต้องเลยครับ ผมว่าบทความพยายามจะสื่อสารประเด็นนี้แหละ ว่าการดูแลตัวเองเนี่ยไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะ
ๆ ค่ะ
แต่มันคือการลงทุนเพื่อความยั่งยืนในการทำงานที่รักมากกว่า การมีสุขภาพที่ดีเนี่ยก็ทำให้ครูสามารถมอบสิ่งที่ดีที่สุด ให้นักเรียนได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน
อืแล้วในส่วนของ 7 วิธีปฏิบัติที่บทความเขาเสนอไว้ล่ะคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีแนวทางไหนที่น่าสนใจหรือพอจะช่วยเติมทุนชีวิตให้ครูได้บ้าง
มีหลายข้อที่น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าให้หยิบยกมาสักข้อ 2 ข้อ อาจจะเป็นข้อที่เน้นเรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมาก ๆ อย่างการตั้งขอบเขต การทำงานให้ชัดเจน
การตั้งขอบเขต
ครับ รู้จักปฏิเสธงานที่ไม่จำเป็น หรือแบบไม่แบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว
อ๋อค่ะ อันนี้สำคัญ
รวมถึงการให้ความสำคัญกับการพักผ่อนที่มีคุณภาพจริงๆ
พักผ่อนแบบมีคุณภาพ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่หยุดทำงานเฉยๆนะ แต่หมายถึงหาเวลาทำกิจกรรมที่มันช่วยฟื้นฟูพลังกายพลังใจจริงๆ
อืม
หรือแม้แต่เรื่องเบสิกอย่างการนอนหลับให้พอ ซึ่งเรื่องนี้ถูกมองข้ามง่ายมาก ในอาชีพที่ความรับผิดชอบสูงๆแบบนี้
จริงค่ะ การตั้งขอบเขตกับการพักผ่อนจริง ๆ จังๆ เนี่ย ฟังดูเหมือนง่ายนะคะแต่พอเป็นหน้างานจริงสำหรับคุณครูหลาย
ครับ
ๆ ท่านคงเป็นเรื่องท้าทายมากเลยเนาะด้วยภาระงานด้วยวัฒนธรรมองค์กรบางอย่าง
นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือการตระหนักรู้เนี่ยเป็นก้าวแรกที่ดี
ค่ะ
แต่การจะนำไปปฏิบัติจริงได้เนี่ย มันต้องอาศัยทั้งวินัยส่วนตัว แล้วก็การสนับสนุนจากระบบด้วยครับ
อืม งั้นแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ดูเหมือนว่าการดูแลสุขภาพครูโดยเฉพาะสาย Active Learning เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวหรือเป็นทางเลือกส่วนบุคคลแล้วนะ
ครับ
แต่เป็นเหมือนรากฐานสำคัญของคุณภาพการศึกษาโดยรวมเลยนะคะเนี่ย การมีทุนชีวิตที่เต็มเปี่ยมของครู ส่งผลต่ออนาคตของนักเรียนโดยตรงเลย
สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้คือ ผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่ที่ตัวคุณครูเองนะครับ
ค่ะ
มันส่งต่อไปถึงบรรยากาศในห้องเรียน แรงบันดาลใจ แล้วก็ท้ายที่สุดคือผลการเรียนรู้ของนักเรียนโดยตรงเลย ครูที่มีพลัง มีความสุข ย่อมสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เป็นบวกได้ดีกว่าแน่นอนครับ
จริงด้วยค่ะ
แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นอีกนิด การที่บทความอุตส่าห์ให้แนวทางปฏิบัติมาตั้ง 7 ข้อเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าปัญหานี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องยอมจำนนนะ แต่เป็นเรื่องที่สามารถจัดการและป้องกันได้
อืม
ถ้าเราให้ความสำคัญแล้วก็ช่วยกันสร้างระบบที่มันเอื้อให้ครูดูแลทุนชีวิตของตัวเองได้จริง ๆ ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นภาระของคุณครูแต่เพียงฝ่ายเดียว
ค่ะ
เป็นการมองไปที่ระบบด้วย
ครับ
ซึ่งประเด็นนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาเหมือนกันว่า นอกจากความตระหนักส่วนบุคคลแล้วเนี่ย อะไรคืออุปสรรคเชิงโครงสร้างหรือวัฒนธรรมในระบบการศึกษาของเรา ที่ทำให้ทุนชีวิตของครูถูกมองข้าม หรืออาจจะถูกดึงไปใช้จนหมดได้ง่าย ๆ ทั้งที่เราต่างก็รู้ว่ามันสำคัญแค่ไหนต่อคุณภาพการเรียนรู้ของเด็กๆ ครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปคิดต่ออย่างยิ่งเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมสำรวจประเด็นสุขภาพครูกับแนวคิดทุนชีวิตที่น่าสนใจนี้กันค่ะ
ยินดีครับ